กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยติดตามสถานการณ์พายุโซนร้อนวิภาอย่างใกล้ชิด ประสานจังหวัดในพื้นที่เสี่ยงภัยติดตามสถานการณ์ตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมเตรียมเปิดวอร์รูมประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประเมินและวิเคราะห์สถานการณ์ร่วมกัน
นายภาสกรบุญยลักษณ์อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.เปิดเผยว่ากรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยโดยศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามสถานการณ์พายุโซนร้อนวิภาอย่างใกล้ชิดซึ่งอาจส่งผลกระทบให้มีฝนตกหนักในหลายพื้นที่และอาจขยายวงกว้างในระยะนี้โดยประสานจังหวัดศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตและสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดให้เตรียมพร้อมทีมเผชิญเหตุและเครื่องจักรกลสาธารณภัยให้พร้อมปฏิบัติงานตลอด 24 ชั่วโมงพร้อมวางแผนเติมกำลังเครื่องจักรกลจากส่วนกลางและพื้นที่ที่ไม่มีสถานการณ์เข้าสนับสนุนการปฏิบัติงานในพื้นที่ภาคเหนืออย่างไรก็ตามในวันนี้เวลา 15 นาฬิกาปภ.จะเปิดวอร์รูมประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อติดตามและเฝ้าระวังสถานการณ์พายุโซนร้อนวิภาที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและในวันพรุ่งนี้ทีมปภ.จะลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ร่วมกับจังหวัดภาคเหนืออย่างใกล้ชิดด้วย ขณะที่กรมทางหลวงชนบทและกรมทางหลวงยังคงติดตามสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนืออย่างใกล้ชิด โดยเส้นทางหลวงชนบทบริเวณสะพานหัวเวียงเหนือถึงน้ำต้วนพัฒนาอำเภอภูเวียงจังหวัดน่านยังไม่สามารถสัญจรไปมาได้เนื่องจากปริมาณน้ำหลากท่วมเส้นทางซึ่งกรมทางหลวงชนบทได้เตรียมความพร้อมเครื่องจักรวัสดุพร้อมติดตั้งป้ายเตือนประชาชนในการสัญจรด้วยความระมัดระวังเป็นที่เรียบร้อยและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดส่วนเส้นทางคมนาคมในความรับผิดชอบของกรมทางหลวงขณะนี้สามารถเปิดให้ประชาชนสัญจรได้แล้วหลังจากเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงน่านที่ 1ดำเนินการติดตั้งสะพานเบลลี่ที่คอสะพานชำรุด บนทางหลวงหมายเลข 1083 ช่วงกลางดึกวันที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมาและผ่านการตรวจสอบความปลอดภัยแล้ว ด้านกรมชลประทานเดินหน้าปฏิบัติการเชิงรุกระดมเครื่องจักรเครื่องมือและเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องติดตั้งเครื่องสูบน้ำเร่งกำจัดวัชพืชและสิ่งกีดขวางทางน้ำ หวังเพิ่มประสิทธิภาพการส่งน้ำระบายน้ำในช่วงฤดูฝนช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องเกษตรกรตามนโยบายของนายอรรถกรศิริรัตยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมเน้นย้ำให้ทุกโครงการชลประทานบูรณาการกับหน่วยงานต่างๆเข้าช่วยเหลือประชาชนโดยประชาชนสามารถติดต่อขอความช่วยเหลือผ่านทางโครงการชลประทานใกล้บ้านหรือสายด่วนกรมชลประทาน 1460 ปุริมพัฒน์สอนการรายงาน